กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว อิจิโกะร่าง EVO แล้วนะครับผม โอเค <laughs> รู้ไหม ผมบอกเรื่องเศร้าๆให้ฟังเลยแล้วกันนะ ผมอัดคลิปนี้ไปแล้ว 3 คลิป แต่คลิปมันหลุดนะฮะ ซึ่ง map มัน lag เกินนะฮะ ผมก็เลย คือผมลืมเข้าเซิร์ฟวีนะฮะ นี่คืออิจิโกะนะฮะ ซึ่งนี่ ผมจะเอาไว้ทำเป็นปกนี่เป็นไง สวยไหม อันนี้คือ EVO แล้วนะ ย้ำนะ EVO แล้ว โอ้ช่องแห่งความลับลงคลิป โอเค เดี๋ยวกูไปดู <laughs> แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค มาพร้อมรีวิว ซึ่งร่างนี้เป็นร่าง EVO แล้วนะครับผม เดี๋ยวเอายังไงดี อ่ะ ไปเลยแล้วกันนะ ลงด่านไหนดี ด่านแรกเหมือนเดิมเลยแล้วกัน เพราะว่าด่านแรกนี่น่าจะดีกว่าเยอะนะ เพราะว่าหนึ่งคือ พื้นน่าจะกว้างนะ ผมความรู้สึกของผมนะ มันแบบมันกว้างดีอ่ะ เลยเอานี้ดีกว่า <coughs> โอเค เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับผม เข้าเกมนานมากๆเลยนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะครับผม มันนานจริงๆนะ นานมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้ เปิดนี้อยู่เหรอ ปิดได้ไหมปิดได้ โอเค เดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอฟาร์มเงินก่อนเลย <laughs> ซึ่งอิจิโกะนี่ผม เดี๋ยวผมจะ ทีมงานผมจะเอาไปปั้นต่อนะฮะ คือเอาไปเล่นต่ออะไรนั่นเอง เดี๋ยวผมจะวางอิจิโกะเลยดีกว่าแล้วกันนะ มันโจมตีแบบไหนเนี่ย โอ้โห โจมตีแบบนี้ อ่ะ งั้นวางตรงนี้เลย เดี๋ยวผมขอไม่ดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากโดน spoil นะฮะ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะ โอเค ฟาร์มเงิน เอ้ย ไม่ใช่ ผิดตัว ผิดตัวเจ้าผิดตัว เฮ้ย อย่าเพิ่งยิงสิจ๊ะ คลิปที่แล้วที่ผมรีวิวรุ่นพี่รัสไปนั้นคือ ทีมงานผมบอกว่า พี่ปิดเอฟเฟกต์อยู่ มันก็เลยไม่เห็น โอเค ขอโทษด้วย ซึ่งผมไม่รู้ไงว่าเปิดเอฟเฟกต์ตรงไหน เพราะว่าผมจำไม่ได้นะฮะ แบบนี้คือเอาง่ายๆผมโง่ <laughs> แบบนี้เอาจริงๆมัน ผมไม่ค่อยเข้าใจระบบของเขาว่าสร้างเพื่ออะไร นะฮะ โอเค รอต่อไปนะฮะ โอเค กว่าเงินจะเด้งแต่ละที แต่ละที โอ้โห รอจนขำแตก <laughs> หำเชี่ยว หำเชี่ยว เดี๋ยวเราจะอัพบูมาไปหนึ่งทีก่อนแล้วเลยแล้วกันนะครับผม เราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เห็นทีมงานบอกว่า skill กดของมันเนี่ย คือมันมี skill กดด้วยนะ skill กดของมันเนี่ย เอาไว้ใส่กับบอส เอาไว้ใส่กับบอสได้แหละ แต่ว่าผมขอใส่กับ creep เลยแล้วกัน เพราะว่า ผมไม่อยากรอนะฮะ <laughs> ไม่อยากรอบอสแบบ บอสน่าจะแบบ wave สูงๆอ่ะ ถึงมันจะตายอ่ะ แต่ว่า ผมรอไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยว มันนานเกินนะฮะ ผมไม่อยากรอนานนะฮะ แค่นั้นเลย ไม่รู้ใช้เงินเยอะหรือเปล่านะ อันนี้คือการรีวิวครั้งแรกของไอตัวอิจิโกะซึ่งเป็นเวล1ด้วย ทีมงานผมมาปุ๊บอีโวให้ทันทีเลย ประมาณนั้น คลิปนี้น่าจะปล่อยวัน วันนี้วันอะไร วันพุธนะน่าจะลงวันพฤหัสตอนเย็นได้ ประมาณนั้น คลิปนี้คือ โอ้โห ซึ่งใครดูคลิปที่แล้วของเมื่อวานที่ผมลงตารางนะครับผม อันนั้นคือตารางการลงคลิปของผมนะครับ ก็ไปดูกันได้ว่าผมลงวันไหน หรือไปดูแค่หน้าปกของผมก็ได้ เพราะว่า ถ้าคนดูไม่รู้ว่านั่นเสียงใครใช่ไหมอันนั้นคือหนึ่งในทีมงานที่สุดเกรียนของผมนะฮะ คือไอ้กัตนั่นเอง คือเอาง่ายๆคือ BB1 นั่นแหละ ใครที่ติดตามพี่มานานจะรู้นะว่าถ้าให้ BB1 ตัดเนี่ย มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็มีพวก เพลงอะไรแบบนี้ ซึ่งมันจะมาพร้อมกับลิขสิทธิ์ <laughs> นะฮะ มันจะมาพร้อมกับลิขสิทธิ์เลย นี่แหละที่ผมไม่ค่อยอยากให้มันตัด ผมก็เลยแบบตัดเองดีกว่านะฮะ โอเค ผมต้องได้เวลา อันนี้ละ โอเค โอ้เวล damage 500เหรอ damage 500หรืออะไรเนี่ย ขอดูหน่อยสิ ปุ่ม โอ้โห เฮ้ย เท่อยู่นะ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ 1,500 อ่ะ อุ้ย เปลี่ยน skill แล้วเหรอ ต่อไป เพิ่ม damage เป็น 1,000 กว่าๆเลย แล้วก็ลด อะไรเนี่ย ลดการโจมตี แล้วก็เพิ่มระยะโคตรเยอะ ปรับไป โอ้ อุ้ย เป็นพายุว่ะ เป็นพายุ เฮ้ย เชี่ยโคตรเท่ เป็นพายุ โอเค โอเค เดี๋ยวขออัพบูมาก่อนแล้วกัน ไม่ รอช้าเป็นอย่างไรนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะดูมุมมองของเขาเลยแล้วกันนะครับผม นี่ เราเดินไปตรงนู้นก่อน ปุ๊บปั๊บ นี่ อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยว ปุ๊บป๊อปนี่เอาพอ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 เดี๋ยวบอสไม่ตายเดี๋ยว โอเคขั้นต่อไปปุ๊บอัพต่อไปเรื่อยๆนะฮะต่อไปเจาะรูนะฮะเจาะอะไรคือเจาะรู โอ้โหเจาะรู โอ้โหพลังมหาศาล ขอดูใหม่หน่อยสิ ปุ๊บป๊อป เหมือนกำลังฟาดดาบตึงๆนะฮะ ฟาดดาบนะฮะโอ้โหอย่างเท่ต่อไปอะไรต่อ ต่อไปใช้เงิน 5,000 โอ้โหโคตรเยอะเลย อ่ะ อัพไปตอนนี้ damage ก็ 2,000 กว่าๆแล้ว ทีเดียวบอสเกือบตี โอเคอัพบูมาเสร็จแล้วนะฮะต่อไปใช้เงิน 6,000 เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ รอสักครู่ อุ้ยผมชอบนะเอาจริงๆไม่ชอบตัวนี้มากกว่ารุ่นพี่ลัสอีกนะ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ของรุ่นพี่ลัสอุ้ย อุ้ยเชี่ยอุ้ย โอ้โห <laughs> เอาจริงๆแหลกมากเลยนะ เฮ้ยมัน slow ป่ะเนี่ยน่าจะไม่นะเฮ้ยทีมงานผมก็บอกนี่หว่ามันไม่ slow เฮ้ยเท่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 เฮ้ย ต่อไปใช้ 11,000 นะ โอ้โหตอนนี้ damage ก็เกือบหมื่นเลยนะ4,000 กว่าตอนเนี้ย จริงๆอ่ะ ต่อไปท้องฟ้าไร้จันทรา ปั๊บ อัพดิอัพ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 ตุ๊บนี่ไงมาละ มา เห็นเขาบอกว่า skill นี้คือดีจัดๆขอดูหน่อยสิฮึบ ไหนอะ คืออะไรอะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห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  โอ้โห อ้าวแล้วมันหายไปเลย อ้าว แล้วมันหายไปเลย What the fuck แล้วมันหายไปเลยนะ โอ้มันน่าจะปิดชีพนะ ใช่ไหม อ๋อแล้วมันให้เงินคืนเอ้ยไม่ใช่ดินี่เป็นคนละเว็บกัน อ๋อเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ อ๋อรู้แล้วทำไมถึงไอ้มอนไอ้โบมันบอกว่า พี่ครับเอาไว้ใช้เอาไว้ใส่กับบอสมากกว่า อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ เป็นแบบนี้นี่เอง อ่ะต่อไปก็วิน มาตัวดีตัวเดิม เหมือนเดิมโอโจด้วย ไปไปไปตีมันตีมันตีมัน บุ้มเรียบร้อย โอ้ยโคตรนาน3 กว่าวิแล้วเข้า บูมเรียบร้อย ปั๊บ ต่อไปก็จันทราอีกรอบนึงแต่รอแป๊บนึงนะฮะขออัพเออร์วินก่อนโอเคอัพเออร์วินประมาณนี้ก็พอแล้วมั้งไม่ต้องอัพตันเพราะมันน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะ โอเคเดี๋ยวรอจันทราก่อนนะฮะ เพราะมันจันทรานี่มันจะเพิ่ม damage อีกเยอะเลยนะฮะ โอเค โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการงานเป็ด เอฟเฟกต์เยอะมาก บอกเลย โอเคมา จันทรา โอเค เดี๋ยวเราเอ้ย เอ้า มันมีอีกขั้นหนึ่งเหรอ กูไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นว่ามันมีอีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเผลออัพไปไง ตอนนี้ผมอัดเกือบ10 นาทีแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน รอก่อน โอ้ย skill เอาจริงๆ skill เร็วอยู่นะ ระยะประมาณนี้แล้วก็ความกว้างก็ใช้ได้นะ ความกว้าง skill โจมตีอะ ใช้ได้ใช้ได้ เอาจริงๆผมโคตรชอบเลย มา ได้ยัง เร็วสิ เร็ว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  ป๊อป ป๊อปสิ เออ นี่โห damage เกือบ 6,000 อ่ะ แล้วก็บวก buff เข้าไปอีก อ่ะ up สุดเลย ป๊อป 25% เท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ย เอาไม่เห็นบวก งั้นกดแม่งเลย โอ้โห 50,000 เช็ดเค 50,000 บ้าไปแล้ว แล้วก็หายตัว โอเค โอเค ใครที่ชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามหน่อยแล้วกันนะ ให้กับอิจิโกะตัวน้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบเลยแล้วกัน นี่ฮะ โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการนี่โคตรเท่ เป็นไง โอเคครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเค บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ